ได้ไข่มาด้วยถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะ ปาไข่เล่นดีกว่า ไก่เกิด ก็ เราเข้าบ้านดีกว่า โอเพนเปิด เราต้องรีบเปิด เพราะเป็นประตูเหล็กนี่ มันปิดไวมาก โอเค แต่ว่าเราจะไปขุดเหมืองในนี้สักหน่อย อืม แต่ ต้องล็อกบ้านไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนมาขโมย โอเค ลองไปขุดดีกว่า ฉันเป็นนักขโมยผู้ยิ่งใหญ่ ฉันต้องขโมยของ บ้าน โน้นให้ได้ ไปขโมยดีกว่าก่อนที่มันจะมา อืม อันนี้เป็นปุ่มเปิดแล้วเดี๋ยวขอสำรวจข้างในก่อน เฮ้ยกอง มีสำรวจแล้ว เฮ้ยทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย ปะโถเอ้ย เฮ้ยรีบไปก่อนที่มันจะรู้ โอ้โห ฉันขึ้นมาแล้ว ลงไปไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลย หวังว่าคงจะไม่มีใครมาขโมยของฉันนะ เพราะว่าฉันล็อกบ้านไว้แล้ว เฮ้ย ฉันจะไปกดเปิดบ้านทำไมเนี่ย นี่ เยี่ยมเลย ไม่มีใครมาเอาของของฉันได้ ของก็ยังอยู่ครบ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อ๋อ ก็ขอให้ผมเป็นนี่กันอีกแล้วครับวันนี้ก็ มาเล่นเกม มายคราฟ แล้วก็จะมาสอน สอน สอนสร้างประตูที่ล็อกได้จากข้างในครับ โอเค ครับ ไป ดูกันเลย แล้วของที่คุณต้องมีครับ ก็มี redstone torch แล้วก็ redstone แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ บล็อก อะไรก็ได้อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ประตูรีเวอร์ แล้วก็ปุ่ม โอเค อย่างแรกครับ ให้คุณครับ วางตรงไหนก็ได้ครับ ฮะคุณวางตรงนี้มาสองบล็อกครับ ให้วางตรงนี้ บล็อกออกอันนี้ แล้วคุณก็วางมาให้สุดริมเลยครับ นะครับวางมาให้ถึงตรงนี้เลยครับ ทั้งสี่ ด้านนะครับ สี่ด้านสี่มุม แล้วก็ เอ้ย แล้วก็วางข้างในตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นบ้านครับ นี่เป็นพื้นบ้านใช่ไหมครับ แล้วต่อไปครับ อ๋อต่อไปครับให้คุณวางตรงนี้ครับ วางมาสามบล็อกครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม วางมาด้านหน้าตรงนี้ครับ อันที่สองครับ อืม เอ้ยผมลืมบอกไปตรงนี้ครับ วาง สี่คูณเจ็ดครับ นี่ครับตรงนี้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งแบบหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เดี๋ยว เออเจ็ดนะครับตรงนี้ก็ เจ็ดครับ แล้วคุณเนี่ยครับมันวางตรงกลางแล้วคุณก็เล็งมาตรงกลางครับ ขุดไปครับขุดตรงนี้หนึ่งบล็อกครับ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งบล็อก แล้วต่อไปครับให้คุณมาตรงข้างหลังนี้ครับ ทำหลังบล็อก แล้วก็ นี่ครับ วางแบบนี้ครับ อันต่อไปครับ มาข้างหลังสุดตรงนี้ครับ บล็อกเอาบล็อกอันนี้ครับ วาง ให้มันมันเกินตรงนี้ช่องหนึ่งครับ แล้วคุณก็นี่วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ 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 นี่ แล้วต่อไปครับ ให้ให้คุณทุบบล็อกตรงนั้นไป เนาะ วางตรงนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ เฮ้ย ก็จะได้แบบก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วขั้นตอน ต่อไปครับขั้นตอนนี้สำคัญครับ ต้องดูไว้ เราจะ วางตรงนี้ทำไม ตรงนี้ทุบไปก่อนครับ แล้วคุณก็ขุดมาตรงนี้ครับให้มันมาถึงตรงนี้ครับ คุณก็วาง redstone ตรงนี้ ก็วางนี่ วาง redstone torch ตรงนี้ เดี๋ยวแบตจะหมดวาง redstone torch ตรงนี้ แล้วขอชาร์จแบตก่อน โอเคครับ ผมวาง redstone ตรงนี้ครับ แล้ว แล้ว ดูออกยังไง โอเค แล้วไอ้ตรงนี้คุณก็ปิดไปเลยครับ อะไรมันขึ้นมาเนี่ย โอเคครับก็จะได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วต่อไปครับให้คุณวาง redstone redstone ไว้ตรง redstone torch ครับ นี่ตรงนี้ครับ ขึ้นมาสองตรงนี้ครับ แล้วขึ้นมาตรงนี้อีกครับ แล้วก็วาง redstone torch ไว้ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้ครับ แล้วคุณจำไว้ครับ คุณวาง redstone ตรงไหนครับ นี่ครับ คุณวางคุณคุณวางตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณก็วางปุ่มครับ แล้วต่อไป คุณวางประตูครับ ตอนต่อไปครับให้คุณ วางปุ่มไว้ตรงนี้หนึ่งปุ่มครับแล้วก็ วางรีเวอร์ไว้ตรงนี้ ให้คุณโยกลงครับ แล้วคุณลองรอเกิด นะมันไม่เปิดครับเพราะเราโยกลงครับแล้วพอเราโยกขึ้นมา ปึ๊บเห็นไหมครับเปิดแล้วครับ โอเคครับก็จะ เสร็จแล้วครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ลืม ลืมกด จบคลิปอีกแล้วไปกด ไปกดตัดคลิปเฉยเลย